โอ้โห โควิด-19 เหตุการณ์น่าเศร้าฉันจะเล่าให้ฟัง เด็กๆต้องตั้งใจฟังมีทั้งสาระและประโยชน์มากมาย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่กระต่ายจะพาเด็กๆมาฟังนิทานโควิดตัวร้าย ตอนสถานที่ที่เสี่ยงติดเชื้อโควิด-19 เด็กๆพร้อมจะไปรับชมรับฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามพี่กระต่ายมาเลยค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์ อลินอรันเริงร่าเตรียมตัว พร้อมออกเดินทางไปเที่ยว วันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋ารีบไปรีบไป เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสนุกเฮฮา ตามติดคุณแม่ไม่หลงแน่ๆเดินตามกันไป ถึงตลาดเพลินใจนักหนา มีของเลือกหาสารพันประโยชน์ อลินอรันเห็นคนมากมายเดินไปเดินมาหนาแน่นมากเลย แต่เอ๊ะ ทำไมกันนะ คุณลุงคนนั้นถึงไม่ใส่แมส ตลาดผู้คนมากมายเชื้อโรคฟุ้งกระจาย หากติดเชื้อได้ โควิดมีอยู่รอบตัว หนูรู้สึกกลัวจึงรีบกลับบ้านถึงบ้านอาบน้ำเร็วพลัน เพราะโควิดนั้นติดกันได้ง่าย อยู่บ้านสังเกตอาการว่าตัวหนูนั้นปลอดภัยหรือไม่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ และที่สำคัญพี่กระต่ายฝากให้เด็กๆ ดูแลตนเอง สวมแมส ล้างมือบ่อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆ สำหรับวันนี้พี่กระต่ายขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ